มีใครเคยเป็นแบบผมปะครับ จู่ๆเคว้งจู่ๆ lost เหมือนช็อตไปซะอย่างนั้น ทั้งๆที่ความจริงมีงานรอให้ทำอีกเยอะมาก สอบก็สอบเพิ่งเสร็จก็ควรจะโล่งขึ้นมาในระดับหนึ่ง แต่ความจริงคือตอนเนี้ยเป็นความรู้สึกที่บอกไม่ถูก ไม่รู้จะทำอะไร ไม่รู้จะทำไปทำไม และไม่รู้ว่าจะทำไปเพื่ออะไร ผมก็ไม่ได้หาคำตอบให้ความรู้สึกนี้หรอกนะครับว่าสุดท้ายแล้วต้นเหตุมันอยู่ที่อะไร ผมเลยจะหนีปัญหานี้ด้วยการไปในที่ที่เชื่อว่าจะได้ไม่ต้องคิดมัน ก็คือเชียงใหม่ และนี่คือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกับผมในเชียงใหม่เวอร์ชั่นหนีงานไปเที่ยวครับ แล้วเจอกันเชียงใหม่
Welcome to Chiang Mai International Airport.
อรุณสวัสดิ์ครับเมืองเชียงใหม่ครับ วันนี้ตื่นเช้านิดนึงนะครับ เพราะว่าเรามีเวลาแค่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในเชียงใหม่เท่านั้นดังนั้น ผมก็จะพยายามใช้เวลาให้คุ้มค่าที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้วกัน ตอนนี้กำลังเดินไปที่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 เขาออกกำลังกายกันนะเรียกว่าอะไร สวนบวกหาดหนองบวกหาดสองสวนหนองบวกหาด สรุปจริงๆแล้วเพราะชื่อสวนสาธารณะหนองบวกหาดนะครับทุกคน ขอบ่นหน่อยนึงนะ ไม่ว่าจะที่ไหนก็ตามอ่ะคือแบบงงมากนี่คือฟุตบาทเว้ยแล้วมันคือทางเดินใช่ปะแล้วคุณติดป้ายหาเสียงการเมืองท้องที่ไปเท่านี้แล้วอ่ะแล้วให้เดินตรงไหนวะอันนี้คือในกรณีที่มันไม่มีตรงนี้ให้เดินนะนะซึ่งมันมีหลายที่มากในเชียงใหม่แต่แบบไม่ได้ถ่ายให้ดู แต่ตรงนี้เนี่ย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 แม่งเดินยังไงไอ้นักการเมืองเจ้าเนี้ยเองดีนะที่แบบเออยกสูงขึ้นมาหน่อยแต่ความจริงก็คือชนหัวเหมือนกันคุณให้ผมเดินตรงไหนวะผมงงมากคนละเจ้านะครับผมแอบไปดูแล้วมะเมื่อกี้คนละเจ้ากลับมาอาบน้ำที่ที่พักนะครับแล้วเดี๋ยวไปหา กาแฟกินกันตอนเช้านะ ร้านกาแฟที่จะไปนะครับชื่อว่าร้าน brewginning ถ้าอ่านไม่ผิดนะ B R E W นะครับอ่านว่า brew ซึ่งแปลว่าการแบบสกัดกาแฟอะไรอย่างเงี้ยกินก็น่าจะหมายถึงกินนี่แหละตอนเช้าอะไรอย่างเงี้ยนิ่งน่าจะหมายถึงมาจากคำว่า morning อะไรเงี้ยเพราะร้านมันเปิดเช้ามากก็คือเจ็ดโมงเปิดแล้วอ่ะร้านกาแฟซึ่งก็นั่นแหละครับเดี๋ยวเดินไปกันในร้าน brewginning นะครับคำถามคือทำไมต้องเดินคำตอบก็คือเพราะไม่รู้ว่าระบบขนส่งสาธารณะของบ้านนี้เมืองนี้เนี่ยเขาดำเนินการกันยังไงมันจะมีรถเหลืองใช่ป่ะแล้วก็มีรถแดง ซึ่งอันไหนคือรถสาธารณะวะใช่ใช่มันคือสาธารณะทั้งคู่อันไหนคือรถสาธารณะที่เอาไว้แบบประจำทางอะลงตามป้ายอะไรเงี้ยผมไม่เข้าใจเพราะแบบบางทีผมก็เห็นรถแดงที่เขาแบบ ให้เราเหมาใช่ไหม แล้วผมก็แบบรถเหลืองประจำทางรถแดงเอาไว้เหมาอย่างนี้เหรอผมก็เออก็ช่างมันแล้วกันก็ด้วยความที่ทริปนี้เป็นทริป slow life แล้วเราก็ไม่ได้มี plan อะไรอยู่แล้วนะครับ เป็นการเปลี่ยนที่กินกาแฟก็ได้ว่าอย่างนั้น ก็เลย เดินก็ได้ครับ และนี่ครับคือร้าน brewginning ที่เรามา เราต้องกดก่อนครับ ใช้เครื่องดีซะด้วย ร้านแรกผ่านไปครับ เอาจริงๆผมก็เขินเหมือนกันนะกับการที่จะต้องพูดถึงกาแฟของเขาในร้านของเขาอะก็เลยแบบ เออ ก็เดินชิลแล้วกันเนาะ ไหนๆก็ตั้งใจจะมาเดินชิลอยู่แล้ว ร้านแรกผมแปลกใจนิดนึงตรงที่ว่าเออผมดูรู้สึกมีความเป็นร้านกาแฟ specialty อะไรอย่างเงี้ยดูเป็นร้านกาแฟกาแฟเลยอะสำหรับคนคอกาแฟแต่เขาถามผมว่าอเมริกาโน่หวานไหมคะอะไรอย่างเงี้ยซึ่งผมคือคนสั่งอเมริกาโน่นะอเมริกาโน่หวานไหมคะผมก็แบบ what the อะไรอย่างเงี้ยคืออเมริกาโน่อะความจริงมันเป็นกาแฟที่แบบเออหลายๆคนคงเคยได้ยินนะครับมันคือเอสเปรสโซ่ช็อตผสมน้ำมันไม่ได้มีไซรัปอยู่ในนั้นเลยในสูตรอะไรอย่างเงี้ยดังนั้นมันไม่ควรจะหวานอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็เข้าใจได้ครับว่า เอ่ออะไรพวกเนี้ยเมนูกาแฟในประเทศไทยของเราเนี่ยมันถูก normalize หรือทำให้เป็นปกติไปแล้วสำหรับคนไทยว่าเฮ้ยกาแฟของคนไทยต้องหวานมันนะเว้ยอะไรซึ่งผมเลือกเป็นคั่วอ่อนนะครับก็มีความเปรี้ยวใช่นั่นแหละคือคือสิ่งที่ผมต้องการก็คือต้องการความเปรี้ยวอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ได้เปรี้ยวสมใจแล้วก็ผมสัมผัสได้ถึงความแบบโกโก้อะตอนสุดท้ายอะแบบแอบถั่วนิดนึงแต่ก็มันมันยังไม่สามารถขึ้นแท่นที่หนึ่งในใจ ทำลายอเมริกาโน่ในใจผมไปได้ เดี๋ยวจะไปร้านที่สองครับ ความจริงมันคือไม่ได้มาเที่ยวเชียงใหม่หรอกเอาจริงผมว่ามันคือการมา cafe hopping ที่เชียงใหม่มากกว่า cafe hopping ก็คือเข้าร้านนู้นออกร้านนี้แล้วก็กินกาแฟไปเรื่อยๆซึ่งเราก็เปลี่ยนที่กินกาแฟมาไกลเหลือเกินจากกรุงเทพมาที่เชียงใหม่เนี่ย โอเคเดี๋ยวไปร้านที่สองกันครับอยู่ที่ Thunderbird Hostel ครับเป็นร้านที่แนะนำมาโดยคุณวิษณุครับผู้มีศักดิ์เป็นพี่ชายของผมที่ทำงานเป็นบาริสต้าอยู่นั่นเอง หาร้านข้าวยังไม่มีร้านไหนเปิดเลยผมแบบ ฮะจะให้กินข้าวที่ไหนอะไรอย่างเงี้ย เพิ่งออกมาจากร้านอาอารันอะไรล่ะอารุณเออพี่บาริสต้าเขาน่ารักดีนะก็ชวนคุยเรื่อยๆครับ ก็ได้แลกเปลี่ยนความรู้กันเออกาแฟสไตล์เขาจะเป็นแบบก็มีความโปร่งๆหน่อยนะครับเป็นตัวเอธิโอเปีย something มันก็จะมีความแบบเออแน่นอนเอธิโอเปียเปรี้ยวแล้วก็มี ติ่งดอกไม้เล็กๆเพราะว่าผมกินเย็นนะครับมันก็เลยไม่ได้ชัดขนาดนั้นทีนี้พี่เขาก็แนะนำกาแฟมาอีกสองร้านซึ่งก็คือ October เขาบอกว่าถ้าชอบกินกาแฟสไตล์โปร่งๆแต่ ทีนี้เรากินโปร่งมาแล้วไงวันนี้ เราต้องไปอีกสไตล์หนึ่งซึ่งพี่เขาก็แนะนำอีกร้านหนึ่งครับซึ่งก็คืออยู่ใน list อยู่แล้วของวันนี้ก็คือร้านร้านอะไรวะแป๊บนะนึกก่อนอะไรแลบๆอะ Brew Lab Component Lab ใช่ครับ Component Lab อยู่ที่นิมมานนะครับโอเคก็เดี๋ยวไปกินกาแฟกันร้านที่สามครับ ไม่อร่อยเลยอะ จืด เฮ้ยคือต้องถ่ายเลยต้องต้องต้องถ่ายนะตอนนี้เลย จะบอกว่าเป็นการปิดร้านกาแฟ hopping ที่ดีมาก คือ หยุดเลยตอนแรกกะจะแบบเออหรือจะไปต่อดีแต่แบบพอได้กินกาแฟร้านนี้แล้วแบบหยุด Component Lab จำชื่อนี้ไว้ เป็นกาแฟสไตล์ที่ผมชอบมากคือสไตล์แบบถ้าพี่ที่ร้าน À-RUN บอกเขาก็จะบอกว่ามันคือสไตล์แบบหมักหมัก ferment ใช่ป่ะเออก็น่าจะชอบสไตล์อะไรอย่างเงี้ยคือกลิ่นมันชัดมากทุกคนคือผมสั่งอะไรวะมันชื่ออะไรวะ สรุปก็คือยังจำไม่ได้ว่ามันชื่ออะไรแต่เอาว่ามันกลิ่นอ่ะคือชัดมากคือกลิ่นมันตอนแบบร้อนนะครับ คือเขาบังคับเลยนะว่าต้องสั่งร้อนเว้ยถ้าสั่งเย็นไม่ให้กินอะไรอย่างเงี้ยให้กินอย่างอื่น แล้วแบบกลิ่นมันพีชมากๆ มันคือพีชแล้วเป็นกาแฟแล้วจบท้ายแบบมีชาอะไรอย่างเงี้ยเออเกรย์หน่อยๆแล้วผมแบบโคตรชอบเลยแล้วก็พี่เขาเอาแก้วเล็กๆให้ชิมอีกอันหนึ่งเป็นอันนี้จำได้คือเอธิโอเปียโยกาเชฟแต่เป็นโยกาเชฟที่ไม่เคยกินมาก่อน คือเคยกินโยกาเชฟเว้ยแต่มันคือกลิ่นและ taste ไม่แม่งแบบ เฮ้ยมันบลูเบอร์รี่จ๋ามากๆบลูเบอร์รี่ที่แปลว่าเหมือนเอาแยมบลูเบอร์รี่มาให้กินแต่รสชาติของกาแฟอะไรอย่างนั้นเลย คือโอ้โห คือปิดร้านกาแฟได้อย่างสมบูรณ์แบบ ทุกคนถ้าใครมามากินนะ Component Lab มีเมนูแนะนำไหมครับ ผมเอาเลตโกครับ ครับขอเป็นดริปเย็นได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
ขอบคุณครับ คำว่าที่สุดท้ายแม่งไม่มีอยู่จริงว่ะ อ้าวนี่ไงมันมีชื่อร้านอยู่ มันคือ tastecafe Atelier Atelier ไม่รู้อะ คืออันนี้จะเป็น Le Togo Le Togo ตรงนั้นควรเป็นถนนคนเดิน เฉพาะวันนี้วันเดียวที่ไม่มีถนนคนเดินประตูท่าแพเพราะเขาเลือกตั้งนายกเทศมนตรีอะไรสักอย่างกัน เดินมาจากโรงแรม เยี่ยม กินอะไรทีนะ <laughs> ชีวิตเศร้าเนอะ สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ มันอาจจะไม่ใช่การเที่ยวตลอดทั้ง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพราะผมก็คงทำแบบนั้นไม่ไหวนะ ขอตัวไปนอนแล้วก็เจอกันพรุ่งนี้ เพียงเพื่อเขาดาวชั่วโมงที่ ยี่สิบสี่ นะครับ ตอนนี้ผมเมากาแฟมาก ไม่ไหวละ ขอกลับไปนอนกันนะ แล้วเจอกันชั่วโมงที่ ยี่สิบสี่ เลยแล้วกัน บาย ครับผม ต้องบินกลับแล้วนะครับเอาเป็นว่าทริปเชียงใหม่ก็ประมาณนี้นะครับ ใครจะมาก็มาได้ เชียงใหม่กับผมผมตั้งข้อสังเกต หนึ่ง วัดเยอะ ซึ่งไม่ได้เข้าเลยแม้แต่วัดเดียวสองหมาดุใครจะมาเชียงใหม่นี่คือสองข้อที่คุณควรรู้ไว้บายขอบคุณที่ติดตามครับ เป็นคนสุดท้าย ที่ได้รู้ ความจริง